มาในในคอมเมนต์ว่าอยากจะช่วยเหลือทหารต้องทำยังไง
อืมไม่เอาไม่ไม่เอางี้นะ ผมบอกเป็น ผมบอกเป็น ไลน์ ไอ ดี แล้วกันนะครับ ไม่ ไม่บอกบัญชีโดยตรงในนี้แล้วกันนะครับ
อ่า อ่าได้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 
เอ่อ ผมบอกเป็น ไลน์ ไอ ดี ผมแล้วเดี๋ยวยังไงคุยกันใน ไลน์ ไอ ดี นะครับ
อืม
เอ่อ ไลน์ ไอ ดี ผมคือ N November นะฮะ แล้วก็ E England N E แล้วก็ N November G Good N E N G G Good นะฮะ แล้วก็ตามด้วย สี่แปดห้าเจ็ด N E N G สี่แปดห้าเจ็ด นะครับ ก็ขอบคุณครับ แล้วยังไงเราก็คง ก็เนี่ยคือสิ่งหนึ่งที่ผมพยายามจะตามดูก็คือ อย่างพ่อแม่ของน้องคนเนี่ย วันนี้ทหารคนที่ ที่ เอ่อ ที่เจาะคออะ
อืม
แต่พูดไม่ได้ ผม คือผม ผมดูจากสภาพน้องคนนี้คือเขาไม่ใช่ลูกคนมีตังค์แน่ๆ เขาไม่ใช่ลูกคนมีตังค์นะครับ แต่อย่างที่บอกอะ เดี๋ยวผมจะส่ง เดี๋ยวผมจะส่งข้อเขียน คือเขาเนี่ย ก็พยายามจะเขียนสื่อสารนะครับ แล้วก็ โอเค ภาษาที่ใช้เขียนเนี่ย ก็โอเค เขาก็ยังสะกด อย่างคำว่าเรื่อยๆอ่ะ เขาก็สะกดเป็นลอลิง โอเค เข้าใจไง คือ ก็เนี่ยเรารู้เลยว่าเขาเรียนหนังสือมาแค่ระดับตรงไหนอะไรยังไง แต่ว่า สิ่งหนึ่งที่เขาพูดในประโยคของเขาสุดท้ายก็คือ ผมอยากหายไวๆ ผมจะกลับไปรบอีกครับ อะไรประมาณนี้ นึกออกไหม คือ <chuckles> เออ ผมก็ดูแล้วก็รู้สึก คำว่ารู้สึกแย่คือ <chuckles> เรารู้สึกแย่นะ แล้วเราก็รู้สึกแย่ตรงที่ว่า เออ ถ้ามึงมีรัฐบาลแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย มึงจะอยู่กันยังไงวะ เราก็ เราก็ไม่แน่ใจว่ารัฐบาล ก็เนี่ยอย่างที่ผมพูดตั้งแต่เมื่อเช้าอะนะครับ ที่บอกว่า ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์บอกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ
จะส่งของผ่านลาว
เออ อะไรเงี้ย เราก็นึกในใจว่า คือโอเค ผมพยายามจะเข้าใจตุ๋มนะ เข้าใจรัฐมนตรีเนี่ยนะ มึงเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์มึงต้องขายของ แต่ไอ้เหี้ย ต้องใช้คำว่าไอ้เหี้ยจริงๆนะครับ เหี้ยนี่คือแบบต้องด่าเลยนะ นี่ไม่ใช่เหี้ยแปลว่าคุณท่านแล้วนะครับ เหี้ยคือเหี้ยเลยอ่ะ คือมึงก็รู้อยู่แล้วว่าเขมรกับมึงอ่ะ มันมีปัญหาแทนที่มึงจะล้อมให้มันกรอบตาย ไอ้เหี้ยมึงจะส่งของไปขายผ่านคนอื่น
อืม
ตกลงมึงเอาส้นตีนอะไรคิดเนี่ย คิดอะไร ผมกำลังถามว่ามึงคิดอะไร เรารู้ว่ามึงต้องเป็นคนค้าขายเรารู้ แต่ถามว่า มึงกำลังรบกับศัตรู แล้วศัตรูบอกว่า ไม่ซื้อของของมึง แต่เราก็รู้ว่าศัตรูมันพูดไปอย่างนั้นแหละ เพราะมันไม่มีจะกิน แต่มึงเสือกบอกว่า งั้นกูขายของผ่านลาว ไปให้เขมรเอาไว้มีแดก เอ้าไอ้เหี้ยตกลงมึงจะให้มันมีแรงเอามายิงกับมึงต่อเหรอมึง เออผมก็เลยบอกว่างั้นมึงควรจะ กูก็เลยบอกเขมรฝากไปเลยไม่รู้แม่งดูอยู่ป่ะนะ บอกมึงควรจะตั้งเป้าใหม่นะ มึงเล็งมาที่กระทรวงพาณิชย์ ห้องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ มึงเล็งแม่งมาเลย
ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
นะ เออ มึงไม่รู้ว่ามึงหาทางยิงแล้วกัน กูก็ไม่รู้ว่าแม่งจะยิงถึงไม่ถึง แต่กูแนะนำว่ามึงควรจะยิงกระทรวงพาณิชย์ ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ห้องว่าการ เอาวันที่แม่งอยู่ในห้องด้วยนะ มึงเอาเลย คือเราถามว่าอะไรของมึงอ่ะมึงอะไรมึงคือคือเรารู้ว่าคุณอยากขายของเราไม่ได้ปฏิเสธการขายของของคุณนะแต่คุณรู้ว่าคุณกำลังขายของให้ศัตรูแล้วจริงๆเราควรจะทำให้ศัตรูไม่มีจะกินทำให้ศัตรูมันยอมจำนนเราให้ได้นี่มึงเสือกบอกว่ากูก็ขายของผ่านลาวให้มันเออกูก็กูก็เลยแบบเข้าใจมึงควรจะเป็นพ่อค้าใช่มึงควรมึงควรจะเกิดมาเป็นชายล็อกยิวชายล็อกอะไรประมาณเนี้ยแต่ไอ้เหี้ยนี่ประเทศมึงทั้งประเทศมึงจะไม่เอาอะไรไว้เลยเหรอเออแบบคือคือผมพยายามจะคิดในแง่ของคนรัฐศาสตร์ว่าเฮ้ยแต่มึงอย่าลืมว่านี่มันเป็นศัตรูเรานะแล้วปกติเราจะเราจะทำให้ศัตรูมันตายเนี่ยมันก็มีสองวิธีหลักๆคือฆ่ามันให้ตายด้วยอาวุธหรือไม่งั้นก็คือมันก็ต้องทำให้มันอดน้ำอดอาหารให้ได้เพื่อจะเพื่อจะให้มันยอมจำนนให้ประเทศมันเดินทางต่อไปไม่ได้ถ้าตัดน้ำมันได้ก็ต้องตัดตัดไฟฟ้าได้ก็ต้องตัดตัดสินค้าได้มึงก็ต้องตัดอันนี้เป็นหลักรัฐศาสตร์เบื้องต้นเวลามึงเวลาจะทำสงครามกันเนี่ยมึงควรจะต้องทำวิธีนี้แต่กูงงคือฟังแล้วแบบกูก็งงๆกับชีวิตกูยังเลยแบบแล้วก็เลยนึกในใจว่าตายห่าคนที่มึงรับราชการมาจนถึงระดับอธิบดีเป็นปลัดปลัดที่มึงคิดได้เท่านี้เองเหรอวะแล้วที่ผ่านมามึงได้ตำแหน่งวันนี้มึงทำเหี้ยอะไรบ้างมึงแบบมึงทำอะไรอ่ะมึงได้อะไรจนได้ตำแหน่งขนาดนี้มึงทำความดีสิ่งใดนาวานบอกเออเดี๋ยวกูต้องทำแบบตั้งแบบแหวนนี้ท่านได้แต่ใดมาตำแหน่งนี้มึงได้ยังไงมึงได้มาโดยวิธีอะไรเลียเหี้ยอะไรของใครนักหนาวะคือคือขอโทษนะเลยกูก็เลยต้องกลายเป็นคนหยาบคายปกติกูก็หยาบคายแล้วนะแต่ปกติเวลาผมจะด่าคนก็จะด่าเฉพาะในในกลุ่มของเราเองนะแต่ว่าตอนตอนนี้ก็ถือว่าทุกคนก็อยู่ในกลุ่มผมไปแล้วล่ะแต่แบบกูฟังไปแล้วกูแบบห่อเหี่ยวรู้สึกแบบจันไรบัดซบอัปรีมากอะอะไรอะคือคือคุณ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 ไม่รู้หรอว่าบ้านเมืองมันกำลังเกิดอะไรขึ้นมาแล้วคุณคุณทำแบบนี้ได้ไงวะเออคือเรา